เราลงไปเอาไม้บนรถนี่หายอย่างน้อยพี่ก็รับผิดชอบว่าเอาตังค์มา
พี่เรามาคืนให้ฟังหน่อยว่าคุยกับปูว่ายังไงบ้าง
เอาเก็บบนรถ ไปปูถามพี่ปู พี่ปูไปไหนมามันก็เดินไปเดินมา ถามอีกมันก็จะจอดมันก็จอดแล้วทำตา อย่างนี้แหละปูเห็นตังค์เปล่า เห็นตังค์แบงค์พันเปล่ามันก็เดินหนีเนี่ยแสดงไม่เห็น
เออ
แล้วก็เดินกลับมาคืนที่เดิมคืนเนี่ย มันเดินไปเดินมาอย่างนั้นแหละนั่งคุยกับมันสักพัก มันพูดได้มันบอกลบไป
<laughs> ตังค์พี่เหลาหายครับเมื่อคืน
เดิน
หายังไงก็หาไม่เจอ
พอเดินข้างหลังไอ้ตรงที่อะไรอาบน้ำมันเห็นบัวมันนอน
พอตอนเช้ามาปุ๊บเจอ
เดินไปก็ส่องไปไอ้บัวนั่นมองแลบลิ้นใส่
ผมบอกแล้วว่ายังไงตอนเช้าก็ต้องเจอเลย <laughs> พูดกับพี่มอสอยู่ว่า
เดี๋ยวก็ได้นอนเจตรงที่ต้องคุยกับปู
เดี๋ยวก็ได้เจอเลยตอนเช้า
เราหัวเราะ
ทีนี้ขับรถไถไปนอนเลยครับ
เอาเก็บไปบนรถ
<laughs> ไม่หาแล้วตังค์ง่วงนอน
มันหายอย่างน้อยมันจริงก็มัน
<laughs> ขับรถไถไปหาตังค์เลยเฮ้ยขับรถไถไปนอนเลยครับ
ไอ้เนี่ยมันจะหายอีกเนี่ยจกจะเส้นเข้าออกเข้าออกทั้งวันทั้งคืน
มีได้ลูกชิ้นกินครับ
แล้วเส้นผมคือเอากับเข้า
เอาไปเช็คอ่ะ เช็คไหมไปเช็คขาวอันนั้นเมื่อกี้เอาไปเช็คในจุดอ่ะ
ทอด ไฟแช็กพี่เอาวางไว้ตรงนั้นเลย
ไม่ได้ถือไปเช็คสีขาวลงมาวะ
เฮ้ยมันวางไว้เป็นว่า
ไปเช็คสีขาวพี่อ่ะ
วันนี้ได้ประมาณ10 กว่าเที่ยวมั้งนี่ น้ำมัน1,100
แล้ว
ตาย
23 เที่ยว
ได้ถึง50 เที่ยว
เฮ้ยทำใจแล้วครับพรุ่งนี้ก็ไปรถเปื้อนอีกแล้ว แหนบไม่ได้เปลี่ยนเลย ร้านอะไรเปิดยังวะเปิดแล้วมั้งเนาะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนโอ้ ทักถามช่างก็ไม่ถามบอกไม่ตอบ
เนี่ย ว่าจะไปเย็นนี้ต้องเข้าไปเข้าบ้านไป
ยังไงก็ต้องไปเย็นนี้ไม่ก็พรุ่งนี้แหละ
เย็นนี้แหละยาย ไอ้กูเก่าฝั่งนี้กัดฝั่งนี้เก่าฝั่งนี้กัดฝั่งนี้กูก็ยืดมันกัดอยู่เนาะ
โอ้ อาการมันเป็นจังไหนครับหัวหน้า
เป่ากองล้างเครื่องดี โล่ง
ทำอยู่ไหน บ้าน
ๆบ้าน
ผมขอล้างด้วยวะพี่
ขับลงสระเลย
เป่ากองไว้แล้วก็ไปล้างเครื่อง
<laughs>
ขับลงสระเลยล้างทีเดียวข้อหา แต่เอาตังค์
ไม่เอายา
มีเหตุผลนะพี่เนี่ยลงตรงเนี้ย
ไอ้ตรงที่เขาไปจอดตายเสือ
เขาถามกันที่ คุยกันยังไม่รู้เรื่องเลยพี่ลงไปน้ำจากน้ำ
นี่แล้ว
เดี๋ยวพอไปวิ่งมาแน่เสร็จปุ๊บ นี่ขุดบ่อเทลีนเทพื้นเสร็จ ต้องมาวิ่งอยู่นี่เลยอีกแล้วก็ไปเก็บงานสาย2อีกแต่น่าจะได้ไปสาย2 ก่อนว่ะ
เออทำไมพวกตนกก็ย้ายเข้าไปใส่
นะ
ย้ายไปโบไอ้นี่ขึ้นไปโบที่เราไปตกย้าย
บ่อไหนวะ
แบบ
เป็นนิ่งไทยเราอยู่
จะกินหมดไหมนี่
ที่เป็นนิ่ง
ก็เขาคุยกันได้ว่า
กินอิ่มเร็วด้วยลูกชิ้น
กินแมว
หมดดีกว่าเสีย
กินให้ตนก
ทอดให้หมดเลย
ใช่ไหม
ไหน
เนาะ
มันไม่มีน้ำแข็งเลย
บ่อที่เราทำนั่นแหละที่
ฮัลโหลทะเลครับทะเลครับนี่เนาะ
โดนจับอ่ะ
ไอ้ไปถึงสระเดินไม่คนเลยทะเลแล้วเดี๋ยวขึ้นมา
ใครหิวก็ลงมาจิบเล่น
ขายแจ้งกันไป
เอาขึ้นรถไปเลย
ได้ไม่ได้ ก็อันนี้แล้วเพราะที่นี่เขาเคลียร์กันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องแล้ว
เดี๋ยว
ขึ้นจานกันยามันแล้ว
เขาก็เลย ให้ไปกินเลยกลับไปซื้อไปกินวันนี้แล้วก็เลยเกลียดย้ายไว้กันเลยตัดปัญหา ทะเลมันจะอยากเทมันติดไงก็เลย
ไหนไอ้ตรงสายสองอะ
ให้ตนกทำ ตลกแต่ วิ่งกันได้คนละกี่เที่ยว เก็บของ เพราะว่า มุงระมัง นั่งคุยนะมันไม่คุ้ม งานหมู่บ้านมีแต่ปัญหา นี่ งานที่ขุด เนี่ยลงบริษ เหลือไอ้เหลือกระสังงานกระสังก็
ไองานตรงไหนนนทไทยบ่ ยี่ไม่ใช่เสร็จนานแล้วบ่
ไม่ใช่โคกขมิ้นโคกขมิ้น
โคกขมิ้น
งานโคกขมิ้นงานฝายนี่เลยเปิดฝายงานบ้าน2,000 เที่ยว2,000 3,000 เที่ยวอ่ะ
งานเยอะครับแต่ว่า
ไม่ทันแล้วเนี่ย
ทำไม่ทัน
สาย12ก็ต้องกลับมาเก็บ
นี่ครับ ใครที่เป็นรถดำก็
แต่แกวิ่งเก็บงาน แกไม่เปิดฝาย
จะวุ่นวืออย่างนี้นะครับงาน
ก็ในแกเขาหวังงานฝายนั่นแหละเขาถึงรับงานคิวเขาอยากเขาเอางานคิวนี่ให้มันจบแล้วก็เดินงานฝายไงเพราะว่า
เยอะจัด
<coughs> ยอมรับงานลำบากเพื่อให้ได้งานสบายข้างหน้าไงแต่ อยู่ช่างอัวไปเด็ก ช่างโอบ่
แค่นี้ก็สบายแล้วพี่จะสบายขนาดไหนอีก
จะรู้ว่างานที่
ดูอ่ะนี่
งานที่เขาทำอ่ะ 2 5ไม่งานที่เขาทำ
เนาะพยายามเนาะ นี่ผมว่าวิ่งเนี่ยโอ้โหสบายมากเลยครับ
สบายก็จะพูดถึงว่าไปเจอไปเห็นงานที่ช่างโอทำมานะ
งานเกี่ยวสบาย
ฮะ
งานเกี่ยวสบาย
แค่ไม่ต้องจ้างน้องดำอ่ะ
งานตะลิมเนาะ งานตะลิมอ่ะสบายเลยแหละ แต่นี่ก็ถือว่าวิ่งสบายแล้วไม่ลำบากหรอก ถ้าอยู่สุรินทร์วิ่งไกลกว่านี้
อันนี้ ดินทางมันทางวิ่งมันแข็งไง
มันก็ยังดีกว่าที่อื่นอ่ะ
เฮ้ยงานคิววิ่งสบายกว่า
โอ้พอ งานคิวอ่ะพี่ ผมว่า <laughs> วิ่งงานเหมายังดีกว่าเลย
โอ้หนักโคตรทรมานเดี๋ยวผมจะรีบบอกนะอยู่นู่นนะวิ่งทรมานจริงแบบสุดๆอะมันไม่เหมือนงานที่มันแบบเป็นงานเหมางานใดวิ่งทางขี้เดขี้เดได้แบบ
<laughs> งานเหมายังเอ้าผมงานเหมายังสบายกว่างานคิวนะ
สบายกว่าก็จะพี่บอกว่าอยู่นู่นมันลำบาก
อันนี้สำหรับรถดำนะแต่แมคโครนี่งานคิวสบาย ยืนตักกินตักกินตัก
พี่บอกว่าโคตรลำบากเลยวิ่งงานวันนั้นเนี่ยอันนี้ชงกันอยู่นั่นกันยันคือ
อยู่กัน
พี่ธงเดี๋ยวก็เอาร็อกกี้ไปวิ่ง
เอาไปแล้วมั้งตอนนี้
ยังเมื่อเช้าไม่เอาไปเอาไปแต่เทเลอร์ไป
ลอกสายจวดอะ
ครับ
สายจวดหาย
<laughs>
หักครึ่งหักครึ่งหักครึ่ง ก็คนอื่นขับไม่เหยียบมันแก
ไม่รู้หรอแล้วแต่สไตล์คนเรามันขับรถไม่เหมือนกันหรอกพี่
วันนี้ดิ
ต่อให้มีประสบการณ์เยอะแค่ไหนอ่ะ
ว่าน่ะต้องใช้เหยียบเหยียบเหยียบ
ใช่ไหม มันขับรถไม่มีใครเหมือนกันหรอกจริง
เหยียบเหยียบ
คนละอาจารย์ไง
แล้วแต่เหลี่ยมมัน
นั่นแหละ
เออว่าทำไมรถไม่วิ่งอ๋อ มันติดอะไรวะอ๋อเหยียบเบรกไว้นี่หว่าไม่ได้เหยียบ
แล้วแต่พันด้วยวันไหนวันไหนขามันไปอย่างนั้นมันก็ไปอย่างนั้นนะ วันไหนขามันอ่อนลุกอ่อน
เขาข้องใจเขามีการก้มดูอีกเลย
ไหนก้มดูอะไร
เออเหยียบเบรกคาไว้
แกเมื่อกี้ว่าคันเร่งว่าคือเหยียบเบรกไว้
วันนี้ก็ได้ต้มคากินะครับ แล้วก็ลูกชิ้นทอด ทอดหมดเลยนะพี่
เบรกเลย
โอ้
เขาบอก
นี่
มันจะเสียเด้
เยอะมาก
โอ้นรกแค่นรกมันก็
นี่ครับ
ใครหิวก็
ใครไม่ใครอยากหิวข้าวก็มากินครับ
แวะมา
แวะมาได้ ผมว่านี่ไก่ไม่ไก่ก็มาแวะ
พี่ลอง
จะไว้ในหม้อ
ชิ้นทอด
เนื้อมันมีไม่เท่าไหร่ มีแต่กระดูก
มีแต่มันๆเนาะครับ
เรียกว่าต้มกระดูกหมูซอส
กินไปก็โอ้เลี่ยน
เดี๋ยวนี้มันหลดยังไง
เออ หัว
นี่แหละโดนมันยิงที
ระเบิดด้วยดิ ระเบิดระเบิด
ถามปูเว้ย
มาทางปู
ถามมังวีมากินมังวีบอกอยู่ โอ้แก่เลย สื่อสาร
เฮ้ยไปนู่นแล้วเว้ย ไปเงินซื้อมาสู่ก่อน
นี่ออก YouTube นะ
เสียงดังไป
ไอ้ตรงสารบอกฮะ ตรงสารบอก
เออเหลือตัวเดียวไม่รู้ใครขโมยไปดูดตัวหนึ่ง
นี่เขาเอาไปหมดแล้วหมดเลย
ที่เล็งไว้ ตอนนี้ไปหมดแล้ว
พี่หมดเลย ขัดใจอ่ะ
เลยมันไม่มีน้ำแข็งแช่ไม่ใช่หมดเอาไปกินเย็นด้วยก็ได้
อู้ อู้อันนี้อะไรนะลูกชิ้นไฟแดงครับ
เฮ้ยไม่อะไร
เฮ้ยไม่ได้ปอกเปลือกตัวนี่
นี่มันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
บอก
มันเป็นเปลือก ใต้เทียม
เอามัน กินของเทียมบ่อย
นี่มัน เขาว่า ไหนต้องคิดถึงมันร้อนเนี่ยคุยกับปูยังไงไม่รู้เรื่องเลย
ว่าอะไรกับปูขนาดวัวเวงทีเนี่ย
ดูครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับยามเที่ยงโคตรร้อนเลยอะ
เห็นอยู่ตอนที่ตื่นมาที่นอนต่อไง
ร้อนมาก อยู่สุรินทร์ตกจนไม่รู้จะตกยังไงแล้วฝนอะแต่อยู่นี่ยังไม่ตกครับ
เดี๋ยวพม่ามืด
ตุ้งอย่างเร็วเลย
แต่ฝั่งนู้นครึมๆอยู่นะฝั่งนู้น
เดี๋ยว
ไม่มีเมฆเลย
ตาลงนี่แหละ
เมฆน้อยเนาะวันนี้
ผมตาลงนี่แหละนั่งคุยกับแม่เนาะ
บอกวันนี้จะตกมันก็ตกง่าย
ครับ16 17 18
ยังไม่เสร็จบอกกันนะ
ตกแล้ว
20อันนี้20นี่ก็พายุเข้าอีกลูกนึง20ถึง23แต่20 23ตกแน่นอนแหละเขาก็เลยจะให้ไปเอางาน
เออ
ปีนี้แปลกๆ
ที่จบก่อน เอาล็อกนั้นให้จบก่อน
ถามไหมนี่ลูกพี่เช่าพี่บอกจำไม่ได้เบอร์ทะเบียนรถไอ้ธงอ่ะ
อะไร82อะไรนี่แหละ8214อะไรหรือเปล่า จำไม่ได้
ถ่ายไปอยู่นะ พูดขอเลขอั้นไอ้แล้วก็ ไอ้นี่ก็เลขนี่เลขอั้นเลข
มึงปีแก๊สดิ
ร้อยธงอ่ะ
บอก
เลขที่เขาพาซื้อกันนะเบอร์ดัง
มันสุกมาแล้วไม่เป็นไรหรอก
มัน989ไม่
เต็มอ่ะอาหารอ่ะ
อะไรนั่นแหละ
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับวันนี้ได้ลูกชิ้นครับแล้วก็ต้มครับ
ยี่ดูใน YouTube